จ้าเอ๋ค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะกับห้องเรียนรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับการเรียนอยู่บ้านต้านโควิดนะคะ นักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ คิดถึงโรงเรียนกันหรือยังเอ่ย เราไปดูบรรยากาศโรงเรียนของเราในช่วงสถานการณ์โควิดกันเลยค่ะ แม่ครูเชื่อว่านักเรียนของคุณครูเริ่มจะคิดถึงโรงเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ แต่เราก็ยังออกจากบ้านไม่ได้ใช่ไหมคะ วันนี้เราจึงยังต้องเรียนออนไลน์ กันอยู่เหมือนเดิมนะคะ กับกิจกรรมนาฏศิลป์คราวที่แล้วเราเรียนไปแล้วเรื่องของภาษาท่า แต่มันยังไม่จบนะคะเด็กๆคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องภาษาท่าอีกเช่นกัน แต่เกี่ยวกับเรื่องอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ
วิชานาฏศิลป์ ภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูด ตัวพระ ท่าสวยงาม มือซ้ายหงายมือแล้วตั้งวงระดับปาก มือขวาจีบคว่ำแล้วหงายมือระดับศีรษะ ศีรษะเอียงขวา แตะเท้า ตัวนาง มือซ้ายหงายมือแล้วตั้งวงระดับปาก มือขวาจีบคว่ำแล้วหงายมือระดับศีรษะ ศีรษะเอียงซ้ายแล้วจึงเอียงขวา เท้าก้าวไปด้านหน้า ท่าขอ มือขวาหงายมือระดับหน้า มือซ้ายหงายมือระดับศีรษะ ศีรษะเอียงขวา เท้าก้าวข้าง ตัวนาง มือซ้ายหงายมือขึ้นระดับหน้า มือขวาหงายมือระดับปาก ศีรษะเอียงขวา เท้าก้าวไปด้านหน้า ท่าเบิกบาน มือทั้งสองข้างจีบหงายที่อก แล้วตั้งวงระดับไหล่แขนตึง เท้า ก้าวหน้า ตัวนาง มือทั้งสองข้างจีบหงายที่อกแล้วตั้งวงระดับไหล่ เท้า ก้าวหน้า ท่า ยิ่งใหญ่ มือทั้งสองข้าง จีบคว่ำแล้วหงายมือระดับศีรษะ เท้า ก้าวไปด้านหน้า ตัวนาง ท่ายิ่งใหญ่ มือทั้งสองข้าง จีบคว่ำแล้วหงายมือระดับศีรษะ เท้า ก้าวหน้า ตัวพระ ท่า ตัวเรา มือขวาเท้าสะเอว มือซ้าย จีบหงายระหว่างอก ศีรษะเอียงขวา แตะเท้า ตัวนาง ท่าตัวเรา มือซ้าย จีบหงายระหว่างอก มือขวา เท้าสะเอว ศีรษะเอียงขวา เหลื่อมเท้า ตัวพระ ท่า ท่าน มือขวาเท้าสะเอว มือซ้าย ตั้งมือระดับหน้า นิ้วเหยียดตึง ศีรษะเอียงขวา แตะเท้า ตัวนาง ท่า ท่าน มือซ้ายตั้งมือระดับหน้า นิ้วทั้งหมดเหยียดตึง มือขวาจีบส่งหลัง ศีรษะเอียงขวา เท้าก้าวไปด้านหน้า ท่าที่นี่ มือซ้ายเท้าสะเอว มือขวาชี้นิ้วลงที่พื้น ศีรษะเอียงซ้าย เท้าก้าวข้าง ตัวนาง ท่าที่นี่ มือซ้ายส่งจีบหลัง มือขวาชี้นิ้วลงที่พื้น ศีรษะเอียงซ้าย เท้าก้าวไปด้านหน้า ท่าที่นั่น มือซ้ายเท้าสะเอว มือขวาชี้นิ้วไปด้านข้างแขนตึง ศีรษะเอียงขวา แตะเท้า ตัวนาง ท่าที่นั่น มือซ้ายส่งจีบหลัง มือขวาชี้นิ้วไปด้านหน้า ศีรษะเอียงซ้าย เท้าก้าวไปด้านหน้า ท่าปฏิเสธ มือซ้ายเท้าสะเอว มือขวาตั้งวงไปด้านข้างเหยียดตึง ส่ายมือเล็กน้อย ศีรษะส่ายหัวเล็กน้อย แตะเท้า ตัวนาง ท่าปฏิเสธ มือซ้ายตั้งวงระดับเอวส่ายมือเล็กน้อย มือขวาจีบส่งหลัง ศีรษะเอียงขวาแล้วส่ายหัวเล็กน้อย เท้าก้าวไปด้านหน้า ตัวพระ ท่ามา มือซ้ายเท้าสะเอว มือขวาวาดมือเก็บเข้าหาลำตัว ศีรษะเอียงขวา เท้าก้าวข้าง ตัวนาง ท่ามา มือซ้ายจีบส่งหลัง มือขวาวาดนิ้วเก็บเข้าหาลำตัว ศีรษะเอียงซ้าย เท้าก้าวไปด้านหน้า ตัวพระ ท่าไป มือซ้ายเท้าสะเอว มือขวาจีบหงายแล้วม้วนมือตั้งวงระดับเอว ศีรษะเอียงซ้าย เท้าก้าวข้าง ตัวนาง ท่า ไป มือซ้ายส่งจีบหลัง มือขวาจีบหงายและม้วนมือตั้งวง ศีรษะเอียงซ้าย เท้าก้าวไปด้านหน้า